นะเมื่อวานนี้ที่มีนักข่าวไปถามท่านผบตรว่า ยู เอ็น เขาบอกว่ากระสุนยางเนี่ยมันไม่ควรยิงไปที่ลำตัวนะท่านผบตผบตรก็เลยย้อนถามนักข่าวคนนั้นว่า
ไม่ควรยิงที่ลำตัว ค่ะ
ยู เอ็น ไหน ไปหามาหน่อย
อืม ค่ะ
นะคือตำรวจเนี่ยเขาก็จะต้องแม่นเรื่องหลักว่าในการ เรื่องนี้มันเป็นกติกาสากลว่าอะไรใช้ได้แค่ไหนอย่างไงอาวุธอะไรยังไงต่างๆเนี่ยและไอ้คำว่า ยู เอ็น เนี่ยนะคุณอริยาคุณผู้ชม มันถูกหยิบเอามาอ้างเยอะมากนะในบริบทการเมืองบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
ทั้งที่บางทีเนี่ยเราไปดูแล้วเนี่ยมันแค่เป็นองค์กรเล็กๆอยู่ในองค์กรกลางๆของ ยู เอ็น บางทีเป็น เอ็น จี โอ ที่รับทุนจาก ยู เอ็น แต่มีโลโก้ ยู เอ็น เช่น ยู เอ็น ด้านสิทธิมนุษยชนอะไรต่อมีอะไรเนี่ยแต่เวลาสื่อมาเล่นเนี่ยหรือพวกที่เขาได้ประโยชน์จากการแถลงการแบบนี้เขาก็ใช้คำใหญ่
ยู เอ็น
ยู เอ็น ประนามเราไปดูเอ๊ะเลขา
อืมอืม
ยู เอ็น ประนามเลยเหรอ
ค่ะ
ไม่ใช่
ค่ะ
เป็น เอ็น จี โอ องค์กรหนึ่งที่อยู่ภายใต้คณะกรรมการชุดหนึ่งของ ยู เอ็น
อื
แบบนี้เป็นต้นนะครับ
มค่ะ